ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนากลาง
ตั้งอยู่หมู่ที่ 6
ตำบลนากลาง อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู
สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดหนองบัวลำภู
ภายใต้การบริหารงานโดยนายชยาวิทย์ ธาตุชัย ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดหนองบัวลำภู กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนากลาง ได้นำนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โดยมุ่งเน้นการศึกษาให้ผู้เรียนเข้าถึงการเรียนรู้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ เหมาะสมต่อผู้เรียนทุกช่วงวัย ดังนี้ 1. การนำนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดหนองบัวลำภู โดยการใช้เทคโนโลยีการศึกษาสมัยใหม่ มาประยุกต์ใช้ในการจัดกระบวนการเรียนการสอน เช่น การใช้เทคโนโลยีการศึกษาจากเมตาเวิร์สเพื่อการนำเสนอในรูปแบบเสมือนจริง และแอปพลิเคชันนากลาง NFE ที่สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ซึ่งผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ให้การจัดการเรียนการสอนครอบคลุม ทั่วถึง และเกิดความเสมอภาคทางการศึกษา 2. มีการส่งเสริมสนับสนุนและกระตุ้นให้ผู้เรียนและผู้รับบริการ เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยใช้สื่อออนไลน์ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยมีผลงานเชิงประจักษ์ เช่น เมืองหมอยา โรงเรียนผู้สูงอายุ 3. มีการพัฒนาระบบการแนะแนวการเรียนหรือโค้ชชิ่ง เช่น การศึกษาในรูปแบบพิเศษสำหรับผู้พิการ เป็นการจัดการศึกษาแบบกึ่งโฮมสคูล โดยที่ครูผู้สอนจัดการเรียนการสอนที่บ้านนักศึกษา 4. มีการใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ในการติดตามผู้เรียนที่จบการศึกษา เพื่อรวบรวมจัดทำสถิติสำหรับพัฒนาการจัดการศึกษาในทุกภาคเรียน หรือภาคเรียนต่อๆไป 5. มีการส่งเสริมสนับสนุนการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต หนึ่งในจุดเน้นการดำเนินงานคือ พัฒนากระบวนการส่งเสริมให้ผู้เรียนและประชาชน มีนิสัยรักการเรียนรู้ ซึ่งรูปแบบการส่งเสริมการอ่านมีหลายรูปแบบ เช่น กิจกรรมรถโมบายส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในห้องสมุดชาวตลาด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในห้องสมุดประชาชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านบทสวดมนต์และบทสรภัญญะในกลุ่มผู้สูงอายุ กิจกรรมอ่านทุกวันบันทึกทุกคืน และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ผ่าน QR Code ส่งเสริมการอ่านผ่านแอปพลิเคชันนากลาง NFE
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนากลาง มุ่งพัฒนารูปแบบการส่งเสริมการอ่านให้กับกลุ่มเป้าหมาย เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต และสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตในสังคมยุคปัจจุบันได้